มีรากไม้ตอไม้ เครื่องก็ไปนิ่มๆครับรถก็ไปนิ่มๆตอนนี้ตั้ง ผานตั้งอะไรก็ช่างเขากะมาให้นะครับ ไม่ได้มาลงมาทดลองดูว่าผานต้องเป็นยังไงตั้งแบบไหนนะครับอันนี้คือกะมาจากโรงงานก็คือแกบอกว่ามาถึงก็ ไถก็ดีเลยนะครับ นี่ครับ คาดสวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับการตั้งผานเหมือนกันนะครับ นี่ให้ดูคร่าวๆ แล้วก็มีหลายท่าน โทรมาสอบถามแล้วก็ผมก็บางท่านผมก็ไม่ได้รับคิวเพิ่มเพราะว่า รีบใช้งานช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วง ลงไร่ลงนาอีสานนะครับ ไถวางคาดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ จากที่หญ้าหนาๆแบบนั้นครับ อันนี้รอบแรกนะไม่ได้ไถรอบสองถ้าไถรอบสองวางคาดอีกผมรับประกันเลยสวยกว่านี้ ลูกค้าที่สั่งช่วงหลังๆบางบางท่านผมต้องขอโทษขออภัยด้วยผมไม่ได้รับงานเพิ่มเพราะว่า คิวผลิตมันเต็มครับช่างตอนนี้หกท่านครับ ช่างประกอบหกท่านนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ทันเลยนะครับครับอยู่กับอู่ช่างเอ็มครับวันนี้ก็มาติดตามนะครับดูงานในส่วนของคาดติดผานครับ อ่าตัวนี้เป็นรถไถคูโบต้า L สามสี่ศูนย์แปดนะครับที่คาดที่ลูกค้านะครับสั่งจากอู่เราไปนะครับนะครับก็จะเป็นคาดติดผานพวนวันนี้ก็ อ่าที่ผมว่าจะมาทดลองให้ดูนะครับวันนี้ก็แกมาไถรอบแรกครับนี่ไถรอบแรกนะหญ้าหนาๆแบบนี้ครับนี่ นะครับ ก็ไถรอบแรกตอนนี้ก็ตั้งผานตั้งอะไรมาจากอู่เลยแกบอกว่าที่ที่ช่างตั้งมาให้ก็คือไม่ต้องตั้งอะไรอีกเลยนะครับมาถึงก็ไถได้เลยนะครับไถวางคาดนะครับเป็นแกจะวางคาดรอบแรกนะครับพอรอบสองแกก็จะเอาโรตารี่มาปั่นก็คือหว่านข้าวปั่นถมได้เลยนะครับรอบแรกแกไถเนี่ยก็คือไถฮุด นะครับไถฮุดไถเปิดรอบแรกเนี่ยแกวางคาดเลยนะครับ นี่พื้นที่ที่แกไถ นะครับ ก็เป็นคาดที่สั่งจากทางอู่ครับที่ผมว่าจะเอามาทดลองให้ดูครับพอดีเมื่อคืนแกไปเอารถนะครับ รีบแกมันจะมาไถวันนี้แหละก็เลยว่าเดี๋ยวผมจะตามมาดูนะครับมาตามมาดูว่าไถมาแล้วการวางคาดออกมาแล้วผลงานมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมพาเดินตามรถให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่า ลักษณะของคาดเป็นยังไงนะครับตัวนี้ก็รูปร่างก็กระทัดรัดแล้วก็แข็งแรงเป็นงานรุ่นใหม่จากอู่เรานะครับอู่เอ็มสอเจริญงานช่างนะครับที่นี่ก็คือ ประกอบคาดอย่างเดียวครับไม่มีทำอย่างอื่นนะครับก็ทีมงานก็ค่อนข้างหลายท่านนะครับแต่ทีมงานนี่ก็คือ เชื่อมประกอบนะครับเป็นคนละชิ้นส่วนนะครับเป็นอ่าเป็นคนละแผนกกันนะครับขึ้นฟันขึ้นขานะครับคนละแผนกแยกกันนะครับแต่ก่อนจะส่งงานก็ผ่านจากอ่าผ่านผ่าน คิว ซี จากผมทุกตัวครับไม่ต้องห่วงนะครับผ่าน คิว ซี จากผมทุกตัวผมเป็นคนตรวจสอบนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นงานเชื่อมงานประกอบนะครับอ่าเราก็จะมีดออิ่งมีแบบนะครับตามตัวรถอยู่แล้วแต่ตัวนี้ใบผานยี่สิบนิ้วนะครับเป็นผานเล็กนะครับผานเล็กลูกค้าอยากจะได้ detail ก็คืออยากจะยึดติดตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งเดิมก็คือคาดเคยมีคาดอยู่แล้วอยากจะได้ไปติดตำแหน่งเดิมก็คือไม่อยากเกียร์อยากแต่งโครงผานเพิ่มเติมนะครับผมก็ทำขาสร้างขาให้ตามที่เดิมครับ เดี๋ยวผมพาเดินตามรถอีกนะครับพาเดินตามรถดูนะครับนี่ อ่าตัวนี้ก็เป็นคาดจากทางอู่ครับ ลักษณะฟันก็จะเอียงแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ไถรอบแรกนะครับไถรอบแรกนะ หญ้าหนาๆแบบนี้เลยเนี่ยไถออกมาแล้วตัวหญ้าพวกหญ้าพวกอะไรก็จะโดนคาดเกี่ยระดับไปนะครับ ครับน้ำหนักก็ ทำให้ตามตัวรถครับซึ่งมันไม่หนักเกินแน่นอนครับเพราะว่าเราคำนวณให้นะครับไม่ต้องห่วงว่าเอาไปติดแล้วโอ้รถจะหนักไหมนะครับเป็นรถใหม่รถอะไรนะครับรถใหม่เนี่ยก็คือโครงผานจะไม่ต้องเชื่อมไม่ช้ำโครงผานนะครับไม่ต้องเชื่อมไม่ต้องเจาะรูอะไรเพิ่มเติมไปถึงใส่ประกับล็อกล็อกได้เลยนะครับ ดีเทลก็จะประมาณประมาณนี้ ดูระยะห่างจากผานนะครับ ระยะห่างจากผานก็ไม่เยอะครับนี่ จะอยู่แค่นี้ครับ มีรากไม้ตอไม้ เครื่องก็ไปนิ่มๆครับรถก็ไปนิ่มๆตัวนี้ตั้ง ผานตั้งอะไรก็ช่างเขากะมาให้นะครับ ไม่ได้มาลงมาทดลองดูว่าผานต้องเป็นยังไงตั้งแบบไหนนะครับอันนี้คือกะมาจากโรงงานก็คือแกบอกว่ามาถึงก็ ไถก็ดีเลยนะครับ นี่ครับ คาดสวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับการตั้งผานเหมือนกันนะครับ นี่ให้ดูคร่าวๆ แล้วก็มีหลายท่าน โทรมาสอบถามแล้วก็ผมก็บางท่านผมก็ไม่ได้รับคิวเพิ่มเพราะว่า รีบใช้งานช่วงเดือนพฤษภามิถุนายนนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คือเป็นช่วง ลงไร่ลงนาอีสานนะครับ ไถวางคาดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ จากที่หญ้าหนาๆแบบนั้นครับ อันนี้รอบแรกนะไม่ได้ไถรอบสองถ้าไถรอบสองวางคาดอีกผมรับประกันเลยสวยกว่านี้ ลูกค้าที่สั่งช่วงหลังๆบางบางท่านผมต้องขอโทษขออภัยด้วยผมไม่ได้รับงานเพิ่มเพราะว่า คิวผลิตมันเต็มครับช่างตอนนี้หกท่านครับ ช่างประกอบหกท่านนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ทันเลยนะครับ ยอดสั่งซื้อก็ประมาณห้าสิบ ห้าสิบห้าตัวครับตอนนี้ครับทั้งติดผานติดโรตารี่นะครับ อ่าลูกค้าเอาไปใช้งานหมู่บ้านหนึ่งก็รถไถหลายครับ หลายคัน อ่ารถไถเยอะ แต่ละหมู่บ้านนะครับเขาใช้ดีเขาก็บอกต่อนะครับ อ่าแล้วก็มี คนที่ไปคอมเมนต์ในช่องผมนะ อ่าก็น่าจะเป็นช่างแหละ ที่ผมทำพวกขาพวกอะไรที่ผมซับผมดามให้ลูกค้า เพื่อจะให้มันแข็งแรง แกก็ไปคอมเมนต์ บอกว่าของผมทำไม่เห็นไม่เห็นซับไม่เห็นดามเลยก็ยังไม่เกิดปัญหาอะไรนะครับ ผมผมมองแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำงานให้ได้คุณภาพแล้วก็แข็งแรงนะครับแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยตอบโจทย์ต่อการใช้งานของลูกค้าเนี่ย คุณไม่ต้องห่วงครับว่า สินค้าจะขายไม่ได้ นะครับ ที่ผมซับผมดามก็เผื่อการใช้งานในระยะยาวนะครับ อ่ารถไถ อยู่กับเขาเนี่ย เขาซื้อคันหนึ่งเนี่ยอยู่กับเขาเนี่ย ถึงลูกถึงหลานเขาครับ จะใช้งานนะครับ เวลาผมทำอุปกรณ์หรือ สินค้าที่ผมผลิตออกมาเนี่ยผมต้องทำให้ได้คุณภาพ นะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้ห่วงว่าผมจะขายได้หรือไม่ได้ถ้าสินค้าผมมีคุณภาพนะ ลูกค้าเขาบอกต่อกัน แน่นอนครับ อ่าคุณเป็นช่างที่มาคอมเมนต์ในช่องผมนะ ว่าไม่เห็นซับไม่เห็นดามอะไรก็ใช้ได้ไม่เห็นเกิดปัญหานะครับถ้าคุณทำดีอยู่แล้วนะครับ ทำดีอยู่แล้วไม่มีใครว่านะครับไม่มีใครว่า อ่าผมก็ นี่ครับผมซับผมดามนะครับราคาผมก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นนะครับงานเชื่อมก็ยากขึ้น นะครับ ต้นทุนก็เพิ่มขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับ อ่าแต่ของผมอ่ะต้องมีคุณภาพอันดับแรกเลยนะครับการใช้งานต้องตอบโจทย์ ลูกค้าสั่งไปต้องใช้งานได้นะครับ แล้วก็มีทีม service support ลูกค้านะครับจากทางอู่เรานะอู่เอ็ม สอเจริญการช่างถ้าเป็นค่ายอื่นผมไม่รู้เขาทำยังไงนะครับ อ่าแล้วก็ฝากไปถึงท่านที่มาคอมเมนต์ในช่องว่าทำไมต้องซับต้มดามอะไรหลายจุดยุ่งยากนะครับ คุณไม่ทำก็ไม่เป็นไรครับไม่มีใครว่านะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับ อู่เอ็ม ส.เจริญการช่างอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ คราดติดผานพรวนติดโรตารี่รถไถนะครับมีทุกรุ่นทุกแบบนะครับ คนประเภทนี้ผมไม่ค่อยไปอยากไปตอบคอมเมนต์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า <laughs> เสียสุขภาพจิตนะครับ อ่าลูกค้าใช้งานเดี๋ยวเขารู้เองครับเขารู้เองว่าตัวไหนเป็นยังไงดีไม่ดีนะครับ ให้ดูประมาณนี้ครับ ก็หลังจากนี้ผมก็จะไป ควบคุมงานนะครับหลังจากที่ผมมาดูแลลูกค้ามา ดูแลจนแกพอใจนะครับว่าปรับแบบนี้โอเคแล้วนะครับไม่มีคอมเมนต์อะไรจากลูกค้านะครับผมก็กลับไปทำงานต่อนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับงานทางอู่นะครับคราดติดผานพรวนติดโรตารี่ติดโรตารี่ผมลงไปค่อนข้างหลายคลิปแล้วนะครับใครที่จะดูการใช้งานก็เข้าไปดูในช่องได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ